ดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับวันนี้ได้เวลาลงตุ้ม วันนี้จะไปกู้นะครับแล้วเอาอันใหม่ไปลงด้วยพ่อไม่ได้ไปลงไว้แล้วนะครับ วันนี้วันที่1 มีนานะครับ68นะครับ เจอกันปี68เลยนะครับอีกทีหนึ่งมากันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้กู้ประมาณ 3-4 ลูกครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ป่าเปิดหัวก่อนนะครับ วันนี้ ไป ก็ต้องใช้เวลาเดินทางหน่อยนะครับ เพราะว่า ระยะทางไกลอยู่เหมือนกัน วันนี้มีรับเสด็จพระเทพด้วยนะครับ ซึ่งมานครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะได้มากได้น้อยนะครับสำหรับนะครับ ก็กว่าจะถึงลูกแรกนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 10-15 นาทีนะครับผม ต้มลูกแรก เอาไปลงใหม่อีก 3-4 ใบนะครับ วิถีลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม วันนี้ก็เปิดหัววันแรกนะครับ ในการลงตุ้มของพวกเรานะครับผม ไป ใกล้จะถึงที่ลงแล้วนะครับผมแต่ก็จะเอาไปลงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปกู้ลูกแรกก็จะเอา 3-4 ลูกนี้ไปลงก่อนนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลงก่อนเลยครับ ทำการลงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกู้กัน อาหารพร้อมอุปกรณ์พร้อมนะครับ
เดี๋ยวจะไปกู้ตรงนู้น นี่ลงก่อน ถ่ายลงไปก่อน บนลิง
ทำการใส่อาหารก่อนนะครับ ใส่อาหารเสร็จก็ทำการปิดปากลงเลยนะครับ เอานำไม้4อันนะครับไปปักไว้ก่อน นะครับก็นำลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลง2ลูกที่เหลือนี่ก็จะไปกู้ลูกแรกกันนะครับ สำหรับวันนี้ โอเค ไปต่อ กันลูกที่2นะครับในการลงนะครับ ไปจ้า ทำการลงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกู้นะครับ โอเค ลงต่อเลยครับ
จอดูดี
อะไรก็ได้อันนี้ลูกที่2นะครับกำลังลง ใส่อาหารและลงต่อนะครับ
เรื่อยๆ เดี๋ยวซ่อมมีหก
เหยื่อยังร้อนอยู่นะครับ เราทำการปิดปากลงเหมือนเดิมนะครับ ลูกเดียวสุดท้ายเดี๋ยวไปกู้กันครับ
เฮ้ยไอ้ไหนสายยางไปไหน เดี๋ยวกู้สลับกันได้นะ เดี๋ยว
โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้มมาใหม่ๆร้อนๆนะครับ ไปลงลูกต่อไปกันเลยครับ โอเคลูกสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเอาไปลงไว้นะครับผม แล้วทีนี้ก็จะทำการกู้ 3-4 ลูก ที่ลงไว้แล้วนะครับ ไป ลงจอดได้จ้า ลงจอดครับผม นี่ครับลูกสุดท้ายนะครับถึงที่หมายการลงแล้วนะครับ จะลงไว้เป็นจุดๆนะครับ การใส่อาหารแล้วลงต่อเลยครับผม ลูกสุดท้าย ลูกที่3ก็ทำการลงเลยครับ การลงต่อเลยนะครับ เดี๋ยวได้เวลาไปกู้ต่อเลยครับผม นี่ก็ลงลูกที่3อยู่นะครับ
บานใช่
วันนี้ทำการกู้ประมาณ4ลูกนะครับ
ลองดู อยู่ก็อยู่เว้ย
ไป โอเคครับลงหมดแล้วนะครับทุกลูกเดี๋ยวคราวนี้เป็นการกู้นะครับ3หรือ4ลูกไม่แน่ใจนะครับไป สำหรับลูกแรกจอดจ้า ลูกแรกนะครับทำการลงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ตัวมากตัวน้อยนะครับ ทำการ กู้อยู่นะครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีตัวไง
มีแต่น้อย
อันนี้เลย มีตัวนิดหน่อยนะครับสำหรับลูกแรก
ไม่ค่อยจะไหว แต่เม็ดนิ่งหมดเลย
เหยื่อหมด
อืม
ก็พอได้นิดหน่อยนะครับ โอเค ทำการลงต่อเลยนะครับ จะใส่อาหารแล้วลงต่อครับลูกที่หนึ่ง ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับ ลูกที่หนึ่ง
โอ้ย
โอเค ปิดปากแล้วลงต่อนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สองนะครับผม โอเคครับสำหรับลูก ที่หนึ่งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ไปต่อกับลูกที่สองก็เลยจ้า ชีวิตปลาตะเพียนหางแดงนะครับปลาแม่น้ำนะครับ นายทีก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนี่ตุ้มแรกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไปไปดูลูกที่สองกันครับ ต่อกับลูกที่สองเลยจ้า ลูกแรกได้นิดหน่อยนะครับปลาปลาย ที่สองลงจอดจ้า ลูกที่สองลงจอดแล้วนะครับ โอเค ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับลูกที่สองนะครับทำการปลดหลักอยู่นะครับ มาดูกันมีตัวมากตัวน้อยนะครับผม มาแล้วครับ
โอ้ย
ไม่ค่อยเยอะก็พอได้นะครับ
แต่ก็ยังดี
ถือว่าพอได้อยู่ ไม่พอได้แล้วครับ เอาเรื่องอยู่ ลูกที่สองนะครับ โอเค ไปทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับ ปลาเขาจะอยู่ในนี้มากเลยนะครับ
เหยื่อหมด ใส่เหยื่อน้อย
การใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับ สำหรับลูกที่สองนะครับผม ใส่อาหารลูกที่สองนะครับ เดี๋ยวลงต่อกันเลย เต็มเรือแล้วนะครับ
ต้องใส่เยอะๆเหยื่อมันเหยื่อไม่พอ
น้อยไป
เหยื่อน้อยเพราะใส่ไว้น้อยอ่ะ
จะทำการลงต่อนะครับเดี๋ยวไปต่อกับลูกที่3นะครับผม
ต้องใส่สี
ครับลูกที่2นะครับก็ทำการใส่อาหารและปักหลักเสร็จแล้วครับ ไปต่อกับลูกที่3กันเลยจ้า เราจะไปลูกที่3นะครับก็ทำการย้ายปลาไปหน่อยนะครับ มีแค่2ลูกนะครับที่เห็น
ตรงนี้มันรู้อะไร
เราไปต่อกับลูกที่3กันนะครับ ลูกที่3จอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใส่เหยื่อน้อยพอใส่เหยื่อมันไม่มาก
2ลูกเท่านั้นนะครับที่เห็น เดี๋ยวไปดูลูกที่3กันครับได้มากได้น้อยนะครับ
โอเค
ที่3นะครับทำการลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ จะได้มากจะได้น้อยนะครับ
ไม่ค่อยมี ตรงนี้มันไม่ค่อยไหล
เขาบอกไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เพราะ ทำการใส่เหยื่อน้อยเกินไป มาแล้ว
โอ้โห
นิดหน่อย <laughs> มีไม่กี่ตัวนะครับสำหรับลูกที่3
โอ้โห เฮ้ย
อะไรทะลุ
งาไม่ได้นะ งาไม่ได้ โอ้โหแต่ขึ้น แต่ตัวใหญ่
มา ลงมาเลย ลูกที่3น้อยกว่าเขาเลยนะครับ มีประมาณ 4-5 ตัวได้ครับ โอเค ทำการใส่อาหารแล้วก็ย้ายนะครับ ไปดูลูกที่4ครับผม การใส่อาหารลูกที่3ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่4นะครับผม ก็ทำการมัดปากแล้วลงต่อเหมือนเดิมนะครับ ลูกที่3เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่4กันเลย ครับไปต่อกับลูกที่4เลยจ้า ก็พอได้นะครับสำหรับวันนี้ เปิดฉากวันแรกครับ กับการกู้ตุ้ม ลงจอดไปที่เรียบร้อยครับ สีก็ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะกู้กันประมาณ4ลูกนี่นะครับ
เดี๋ยวถ้าไม่มีตัวตรงนี้ต้องย้าย ไม่น่ามีตัว
มีไหม
ไม่ค่อยมีตัวนะ
น้ำไม่ไหลป่ะ
ที่มันแหกออกได้
ขึ้นมาที่เรียบร้อยครับอ๋อปากฉีก
งาฉีก
ขาออกได้นะครับ
ว่าแล้ว
ลูกที่ 4ฟาวนะครับผม4ฟาวนะครับพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะกู้อีกลูกหนึ่งนะครับ มีอีกลูกหนึ่งลูกที่5นะครับ อันนี้ก็ทำการ เก็บมัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่5นะครับผม ที่4เสร็จก็ทำการลงต่อนะครับ ไปต่อกับลูกที่5นะครับ ไปต่อกับลูกที่5กันเลยครับผม ไม่เต็มลำนะวันนี้ไม่เต็มลำเท่าไหร่นะครับ ไป สรุปว่าวันนี้กู้แค่4ลูกนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกู้อีก4ลูกนะครับกู้ไล่ตุ้มตามเลยนะครับผม โอเค ไป กลับบ้านครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็พอได้นะครับไม่เต็มลำดีเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า